สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube
ใช่เขาหลักไม่ใช่
ที่รักทุกท่านนะฮะ นี่ครับ กิน <laughs> ดาเกียโอ้ยตัว ดาเกียโอ้ยตัว ดาเกียโอ้ยเกียร์สามเลย ใส่ดาเกียร์สามเลยลวดยบเลย
เดี๋ยว
ไอรุ่นนี้แหละใช้ตอนนั้นอ่ะ
พูดไหนเราไปเลี้ยวอยู่ทั้งช่องคุณ
กินข้าวพี่น้อง วันนี้เราเข้ามาดูมาเยี่ยมทีมงานอ่าของป้าตุงนะครับ วันนี้ของป้าตุงป้าตุง อ่าก่อนจะลงงานก็นี่ครับ
จะเส้นไหว้ให้ช่างเขียวเส้นไหว้ให้หน่อย
อ่าช่างเขียวเส้นไหวให้หน่อยว่างั้นโอ้ยต้องป้าตุงนั่นแหละ
คุณคุณเนาะ ใช่ไอ้
ป้าตุงแหละ
ไอ้พ่อขโมยได้
<laughs> ต้อง
ขอให้เฮงๆให้ถูกหวยได้
อร่อยไหม
เออ
ได้ค่าเครื่องคืน
เอออีปะ ไม่ต้องไปให้ถูกหวยหรอกนี่ถ้าให้มีงานเยอะๆนี่ก็พอแล้ว <laughs> เสี่ยมิมบอกว่าให้ถูกหวย
ถูกหวยด้วยงานเยอะๆด้วย
ให้มีงานเยอะๆก็พอแล้ว
ต้องเราเองเดี๋ยวเมา เมาไปไหนไม่ได้
อืม
เป็นไงดูแลลิลลี่ให้ดีก็พอเข้าใจไหม
<laughs>
อย่าไปเจื้อทางอื่น
เอ้ย
เดี๋ยวลิลลี่ไม่พอใจ
พูดถึงเมาแล้วเข็ดเลยพี่ก็
ดีอย่าไปพูด
เนาะ
พูดแทงใจดำใครหรือเปล่าเอ้ย
เดี๋ยวตอนเที่ยงไปกินก๋วยเตี๋ยวเด้อ
<laughs>
ตอนเที่ยงอ่ะเพราะว่า
โอ้ วันนี้มา
มันเป็นสูตรแล้วครับ
อ่า ตรงนี้ก็
มัน มันไม่ทันแล้ว
เอ๊ะ
เอามาเอาตัวให้
นะฮะ
เออไม่มีตัว
บ้านคือใครกี่กัดอ่ะบ้านเรากินเจ้าสิเลยกัดดันคิวกัดเลย
อ่า
ครับ
หลายเที่ยวอยู่หรอมั้ง
ผมสองเที่ยว
เฮ้ยแล้วไอ้วิ่งอยู่คนชัยได้คนละกี่เที่ยวเขาให้ไปเบิกเงินวันไหน
วันอาทิตย์
เดี๋ยวเช็คเที่ยวให้หน่อยได้ทำบัญชีให้หน่อยได้
ผมนับได้แล้ว ผมได้สองร้อยหกเที่ยว
โอ้ สองร้อยหกเที่ยวเที่ยวละ
เที่ยวละร้อย
เที่ยวละร้อยสองหมื่นกว่า
สองสองร้อยนะ
เที่ยวละร้อย
สองร้อยหกเที่ยว
น้ำมันล่ะ
ประมาณแปดพันครับ
โอ้มันมันไม่ใช่ไปจะแปดร้อยเที่ยวบ่ไปสี่คัน
โอ้น้ำมันแปดพัน หกหมื่นกว่าบาทนะฮะ
ถึงไหม
ชิเซ็กชิเซ็ก
อันนี้ไปทีหลังบ่ไอ้ครูอ่ะ
โอ้
สองบ่
โอ้ย เจมี่ไม่บอกจะได้ไปด้วยโอ้อะ
หมื่นกว่าบาทไม่เกี่ยวที่ละ
อืม ฮะ
งานเขาเยอะเยอะ
ก็ไอไองานหกร้อยเที่ยวนะรู้จักเขาอยู่มันไอ้นั่นน่ะมัน พวกขายของด้วยกันเลย
หลังๆเนี่ย้
โอ อะโบจิตแปดร้อยเที่ยวนี่ใจแล้ว
ถามเขาอยู่ถามว่าจะให้นันเนตไปวิ่งด้วยไหมว่ามันวิ่งไกลว่างั้น
มันไกลแต่มันวิ่งสบาย
อ๋อทางไม่ได้
นี่
มันเป็นเป็นทางลาดยาง
อ๋อ
เราโมโนเกียนไปก็ขึ้นหลัดยางเราก็วิ่งยาวเลย
เออ มันว่าจะเอาพันเที่ยวเลยทีแรกอ่ะ
ขึ้น
เขาลด
เครื่อง
ก็ได้ขึ้นลงขึ้น
งบงบ งบ
มันไป
ลง
เขาเท่าไหร่
ตั้งปั๊มแรงไงสายมันเลยแตก
งบเขาแสนห้าบอก
ยุบแล้วครับ
แสนห้าแล้วตกไปกี่โลเจ็ด
คันนี้ก็เหมือนกันเดี๋ยวดู
ไอ้บ้านห้องแถวที่ทางเข้าน้องม่วงนะของเขาเนี่ยนั่นน่ะ
โอ้ก็ใกล้เคียง
ห้องแถวสองสามห้องนั่นน่ะ
ร้อยแปดสิบเอ็ด
เพลงยังใหญ่เลยคือสบาย
พอดีแล้วบวกกันเขาไปแล้ว
ยืนลาดยางทีเลย
เองทำบัญชีเขียนบัญชีให้ด้วยเดี๋ยว มาที่จะรวบรวมเป็นเอาตังค์
ต้องไปน้ำกันเลยมั้ย
ไม่ไม่ต้องอันนั้นไปก็ได้แค่เขียนที่ว่าผมมีงานนี้นะ
ไปทีมงาน
เดี๋ยวซื้อไอ้ตะตุ้งเอาไปให้เฮาเล่นงานค่ะ
ไม่เอาทำไมมิ่งจะเอาให้
ก็ต้องไปเสียเวลา เฮาเล่นงาน
เรียนงานอยู่
อ๋อครับฟังอ่าเดี๋ยวบุญรอดก็มาขุดอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปถ่ายให้ดูกันนะพี่น้อง
เอาไปจ่ายมิ่ง
ตอนนี้ก็ป้าตุ้งก็
ขายเลย
ไงปีพันไงปีพันสอง
ที่บางนี่
นี่ฮะ มีอ่า เส้นไหว้นะครับพี่น้อง
บางนี่หลายพันนี่
ผมเนี่ยพาซื้อ
ทำไมกูกี่เจียงนู่นมาตั้งโอยลื่นจีน่า วุบวับวุบวับเลย
ก่อนมันไม่มีไมโครมีแต่รถ
ทางวิน
มีแต่รถไอ้
ทางวิน
รถเกี่ยวกับ เทรลเลอร์ ทีนี้สีแดงมันไมโครมันไม่มีรถย้าย
แซม
กูนอนกูนอนทาง
มีรถโอ้เบิ่งแม่ว่า
โอ้แมงวันน่ะเยอะจน
ได้กินไปสามตัวเหรอ
มันไปตอมไอ้ตอมแกงดู แซมวิ่งครับอิ่มหรือเปล่ากินข้าวแซมวิ่ง อ่ะอันนี้แซมวิ่งกับพนักงาน
ไปทำไปน้อง
อาที่จะนี่ เขาวิ่งได้คนละสิบเที่ยวละมั้งเจ้าของจะทำเวลา
ช่วยอยู่ ไปเลยเพราะว่าช่างเขียวเขา
อันนี้ได้คนละสองแล้ว
ได้คนละสองอ๋อแล้วก็จอดกินข้าวกันเอาวันนี้วิ่งกี่คันเนี่ย ประมาณห้าคัน เดี๋ยวเราไปดู น้องน้ำเขียวกันนะฮะ
มาเดี๋ยวพี่เบิร์ดเอาเมียเลย เฮ้ยเอาขวดตัดขวดไอ้นั่นก่อนไป ไปเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอามา
เฮ้ยรถ รถแจ้งจังขนาดนี้นั่น
นี่จะกรด
โอ้ โอ้ เสียมิมนี่ประตุงนี่ทำไมได้บอ สบายแท้ บอสบายสบายตรงนี้มีลูกรังไหมนี่ มีลูกรัง
มันได้
อ๋อแล้วน้องรถใจแน่เลยได้เลย อ๋อ คือแท้
ครับ
ทำไมได้บอคือแต่แถวนี้ดินมีจะ
มินมินไม่ช่วยไหว้หน่อยเถอะ
โอ้ เอ๊ะไม่ช่วยไว้
ปกติผมว่าจะไว้วิ่งหน้าฝนนะถ้าเจ้าของเขาไม่รีบ
เออเนี่ย
เจ้าของก็รีบเลย
พอรดน้ำฝนเนี่ย
ครับ
มันมันดินมันสูงเนาะ
ครับนี่มันสูงแล้วฝั่งนู้นมันเป็นสระอะไรให้มันตรงนี้มันจะแห้งตลอด
อ่า อ่า อ่านี่น้องน้ำเขียวนะเดี๋ยวเราจะไปดูอ่าปลาตุงอ่าเส้นวายก่อน โอ้ดำเชอทมนะ
ทางนี้ออกด้วยอันตราย
นี่ โนโนโนวันตโมกเนี่ยไหม
นี่ครับ
บาท นี่แหละครับ
เราก็จะไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะครับ
อ่ะปลาตุงก็ เราก็นี่เลยเข้ามาหาปลาตุงสักหน่อยนะไหว้เจ้าที่เจ้าทางครับวันนี้
วันนี้เราไหว้เจ้าที่เจ้าทางครับ
อ่ะ อ่ะก่อนทำงานโรงงานก็นี่ครับขอ
ขอให้
อ่า
อยู่ดีมีแรง
อ่าทำงานได้สะดวกนะครับมีงานเยอะ
งานได้สะดวกมีงานเยอะๆ เราก็จะขุดทางตรงนี้เป็นเจ้าของที่ก็ให้ขุดออกด้วย
ๆอืม ของทีเขาให้ขุดออกเออต้องบอกตายายด้วยเด้อนี่
ตรงเนี้ย นี่ต้องบอกตายายด้วยว่า
อ่า
เรามาทำงาน
อืม
ทำตาม
นี่ครับเป็น อ่าความเชื่อครับนิดหน่อยนะครับ เป็นความเชื่อนะครับ พี่น้อง
ต้องทำอย่างนี้แล้วเนาะ
ต้องทำอย่างนี้ครับ ทุก อ่าทุกทุกที่นะที่เราไปลงนะครับ ที่เราไปลงก็
เดี๋ยวตายายให้ตายายเปิดทางให้ตรงนี้
อ่า อ่าเปิด
ทางตรงนี้ก็จะขุดออก
เปิดทาง ให้เราอ่ามีงาน มีอ่าวิ่งการให้มันสะดวกอย่าให้มันติดขัดอะไรสักอย่างนะครับ
งานมีการ
ให้มันราบรื่นนะฮะให้มันราบรื่นอ่า
ราบรื่น อ่า
แมคโครแมคโครสิบลงสิบล้อเรา อ่านี่ครับ
เจ้าที่เจ้าทางเขานะครับเจ้าที่เจ้าทางเขา ตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่เขาให้
อ่าทาง
ปิดทางตรงนี้ไว้
อ่าทางเดิม
เขาให้ตายาย
ดั้งเดิม
เออทางเดินไหมนี่ไม่รู้ว่าทางเดินหรือเปล่า
ดังดั้งเดิมสมัยเก่าอ่ะนายเป็นทางเกวียนน่ะ
เออทางเก่า
หน่อย
นี่น้ำส้ม
นี่ฮะมีอ่าจุดธูปจุดเทียนน้ำส้มนะครับ
น้ำส้ม
อ่ะ รสนิดๆอ่าแล้วก็ตั้งเปิดฝาไว้นะครับ
แล้วก็
แล้วก็
เหล้าขาวครับ
อ่า เอ็ม
อ่า
เอ็มร้อยเปิดฝา
เปิดฝาตอนนี้กินได้นะ
เออ
ตายายกินเสร็จแล้วก็
อันนี้ฮะให้ตายายกินนะครับ ไอ้กิจการวิ่งอ่าการทำงานของอ่าเราให้มันราบรื่นจะให้มี
ทำงานราบรื่นเนาะ เพราะว่าไม่รู้ว่าทางตรงนี้จะเป็นทาง
อ่า
เก่าหรือเปล่าเพราะว่าทองสีแล้ว
อย่าให้มันติดขัดแมคโครแมคโครก็ให้มันสะดวกสบายนะครับ อย่าให้มันมี อ่า
ปลอดภัย
ปลอดภัยหายห่วง อ่ะนี่ครับ ก็ เราก็เข้ามาดูน้องน้ำเขียวครับวันนี้ นี่ครับ เข้ามาหาป้าตุงก็ มีการเซ่นไหว้นิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูการทำงานของเขานะวันนี้ หลังจากเขาเปลี่ยนเครื่องมานะ นี่ครับสำหรับคลิปนี้ก็บายบายนะครับ สวัสดีครับ